สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำหวยขูดเกาหลี มีแบบ 2,000 วอนและ 1,000 วอน รางวัลใหญ่ก็ตามนี้เลยครับ ถูกทีก็มีกินมีใช้นิดหน่อย นี่ก็ตามเพื่อนๆในกลุ่มมานะครับ เดี๋ยวมาลองดูใบแรกก่อน ลองดูใบแรกก่อน อันนี้ผมก็เล่นไม่เป็นนะ ผมก็มั่วๆนะ แต่รางวัลน่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้มันน่าจะเหมือนกัน น่าจะเอาให้เหมือนกันนะ มันมีหลายแบบมากเลยนะ ใบสีชมพูที่ผมดูมานะ มันจะง่ายหน่อยครับ ใบสีชมพู คือมันจะมีบอกตัวเลขเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ถูก เสร็จปุ๊บเราก็จะมาขูดตรงนี้ เราก็จะมาขูดตรงนี้ นี่ ถ้าเราถูกนี่100 ล้านวอนนะ ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเขาถูกปุ๊บนี่ 1,000 ล้านวอน นี่ แต่นี้มันน่าจะให้เหมือนกันนะ น่าจะไม่ถูกนะอันนี้ ผมจะขูดยาวไปก่อน 4,000 ก็มี มี 4,000 นี่ 10 ล้านวอน 100 ล้านวอน มีหมด ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รางวัล QR code นี่คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ลองดูอันนี้ก่อนนะ ใบละ1,000 วอน นี่ อันนี้เป็นตัวเลข ใช่ นี่ ใบละ1,000 วอนเป็นตัวเลข ถ้าขูดมาปุ๊บ แล้วมีเลข5นี่ คือเราถูกเลยครับ อันนี้ไม่ถูก ดูเงินรางวัลสิ โอ้โห 20 ล้าน 10,000 โอ้ 7 โอ้ ใบแรกก็ถูกเลยนะครับ อันนี้ใบแรกถูกเลยนะ เดี๋ยวดูเงินรางวัลก่อนนะ 10,000 ออกไปหมดแล้ว โอ้โห ทำไมไม่เป็นอันนี้ครับ ได้กลับไทยใช้เงินสบายเลยครับ โอ้โห 1,000 วอน ได้แล้ว1ใบครับ 1,000 วอน โอเค ใบที่2ใบที่2เลข4ครับ เลข4อุ้ยเหมือนจะใช่ อ้าว โอ้ถูกทั้ง2ใบเลยนะครับ โอ้โห500 ล้านวอน ออกไปแล้ว 5,000 ออกแล้ว ขอให้1,000ออกไปก่อนนะ20 500 ล้าน โอ้โหหมื่น โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นพันเหมือนเดิมนะครับ อือหือ พันเหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไร ถือว่าอยู่ตัว ใบที่3ครับ ใบที่3เลข5อีกแล้ว เลข5ไม่มี ไม่มี อือหือไม่มี ใบที่4ครับ อ่ะตอนนี้มาเลข1เลข1ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ เลข1ยังไม่เคยเจอนะ2 5 4 6 2อันนี้ไม่ถูกละ ใบที่5เลข3 6 8 4ถูกไป2ใบครับ สีเหลืองถูกไป2ใบ นี่มาดูสีนี้มั่ง มันน่าจะเอาให้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ดูนะ เดี๋ยวผมจะเปิดดูอีกทีหนึ่ง แต่ผมจะขูดให้ดูก่อน อันนี้ก็ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปิดคลิปอื่นดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรอบหลังจะซื้อที่มันง่ายๆ <laughs> แล้วมาอธิบายอีกทีครับ ขอบคุณครับ